สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดีเดย์ชาแนลนะครับ
ไอ้กิ๊บเหรอ กิ๊บเหรอ
ตอนนี้มีรถใครกำลังเลี้ยวเข้ามาเอ่ยนะครับผม ตีไฟเลี้ยวหมับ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 นะครับ
รู้เลยว่า มาเร็วพี่ ไปมา รู้เลยว่าใครมา ป้าจะไปพาไปเลี้ยงใช่ไหม
ฮะ
ป้าจะพาไปเลี้ยง
ลงมาเลย
เราต้องซุ่มนะครับผม
บ้านค่ะสวัสดีครับ พี่นัท
ผมบอกนัด9 โมงนะ
พาพี่เดย์ไปเรียกพี่
ฮะ
พี่เดย์ไปเรียกพี่
ไม่ได้ไปเรียก
ฮะ
ขี่ไปดู ยังไม่มีใครลุกตอนนั้นอ่ะ
ไม่มีใครลุก
ไม่มีใครลุกอะไรลุกอยู่ เจ้ารู้ได้ไงค่อยซักผ้าตั้งแต่เช้าแล้วอย่ามาใส่ร้าย
อย่าไปใส่ร้ายเพื่อนว่า
ก็ไปเอิ้นก็ไปเรียกใครก็ไม่รู้ยังไม่ตื่นค่อยมากันแล้วเจ้าสองคนยังไม่ตื่น
แมนบา
หนูใส่บาตรแต่เช้าพอดี
แม่ดี ก็ไปเห็นคนสักคน
ใครมาใครมามุกตามุกตาใครมาหาเนี่ยลูก
ตา
ตาอยู่บนบ้าน
ไปเรียกออกมาดิ ตามีอะไรมาให้แล้ว ไหนซื้ออะไรเลี้ยงวันเนี้ย
เราไปปอกเค้กป่ะ
มีโค้กขวดเดียว
เราไปปอกเค้กบ้านพี่
ฮะ
มีโค้กขวดเดียว
นัทดีไหม
มีโค้กขวดเดียว
ใช่แล้ว
ก็พี่นัทมาก็ต้องมีกระโคกกันเนาะ
ฮะเออเลี้ยงโค้กขวดเดียว พาทีเถอะ
เอามาคนเดียวนะ
เออมาคนเดียวเนี่ยแหละแล้วถ้าค่อยอยู่กันสองคนจะมากี่คน
มาคนเดียวก็เสียวได้นะพี่นัท
เออมาคนเดียวก็เสียได้
มา
แอบดู ลุงเพชรฝากบอกมาด้วยเดี๋ยวไปดูในคลิปเด้อ FC เด้อลุงเพชรฝากบอกอะไรมา เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วมาดูป้านัทเอาอะไรให้เนี่ย
เร็ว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 
มีอะไรมาให้เอ่ยป้านัทมีอะไรมาให้ครับผมตอนนี้
กี่ขวบแล้ว
สาม
สามเต็ม
เต็มแล้วพี่นัทตอนเนี้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วช้างมาเร็ว ไอ้ขี้ดื้อ ไอ้ขาหายยัง
ยัง เดินกระเพบอยู่พี่นัท
นะ
ใคร
ดูดูโอ้มันหลับอยู่ว่ะ
อยู่เนี่ย
ตื่นแล้ว
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
วันนี้วันอะไรบอกก่อนวันนี้วันอะไร ฮะรู้ไหมวันนี้วันอะไรตัวเองเนี่ย ฮะ
ยังไม่รู้เลย
ฮะ
แล้วเขาจะมาหาน้องอาบน้ำอ่ะ
ทำไมหัวฟูเงี้ยล่ะ
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
เน่
มา
อ่ะป้ามีอะไรให้
ว้า
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน
ว
เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
เดี๋ยวอ่ะพ่อองถือดิอ่ะ เออช่วยกันทำงานนี่
ขอบคุณครับเร็ว
สองอย่างเนี่ยจะเอาไหน เอาไหน ซ้ายหรือขวา
เอาหน่อยเอาไหนลูกเอาไหน
เอาไหน
เอาไหนก่อน
เอาไหนก่อน เอาไหน
เอาไหนมาบอกปนัดเร็ว
เขิน เอาไหน
เอาไหนชี้ชี้
เอ้ ยเอาไหนเอาเร็วลุงเพชรเร็ว
ชี้
เร็ว
ถ้าเป็นพ่อพ่อเอาซองแดงนะ
อันนี้ของลุงเพชร อันนี้ของป้านัทเอาไหน เอาไหน เอาไหน
เออเอาไหนลูกชิ้นเอาไหน
เอ้ยเธออ่ะให้ทั้งสองอันเลยไปไป
อ่ะขอบคุณค่ะกัน
อ่ะ
ขอบคุณค่ะเชียร์กัน
ให้สองอันเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะกันขอบคุณครับ
อันนี้ของลุงเพชร อันนี้ของลุงเพชรเอาไป
นี
ไอ้ตัวนี้เอาไหมเนี่ย
่ เอาไหมเอาไหม
โอ้น่ารักจัง
ไอ้ตัวนี้เอาบ่
ขอบคุณครับ
ไอ้ตัวนี้หน้าเหมือนเจ้าเลยเนี่ยเอาไป
อ่ะอุ้ยน่ารักมากเลย
แข็งแรงเด้ออย่าดื้อเด้อเข้าใจบ่
ค่ะ นอนเพิ่ง อันนี้อาการนอนเพิ่งตื่นพี่
ฮะ ฮะโม
จะร้องไห้พี่นัท
เออจะสลืมสลือ
ฮะ จะเสลืมสลือเดี๋ยวไปเป่าเค้กบ้านบรรทัดเด้อบรรทัดได้กินหมดก้อนเลยเด้
ไปบ่
เนี่ย
ไปไหม
ไปโอ้ยเหยียบ
โอ้โอ้
เหยียบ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 โอ้ยเจ้าก็นอนอุ้ยเกือบตาย
ฮะ เดี๋ยวตอนเย็นไปเป่าเค้กบ้านป้านัทก็ได้
อ่ะ
ดีใจไหมเนี่ย
เพราะว่า FC ก็บอกอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ออกจากที่พื้นที่ไง
ตื่นเต้น
เออ
ตื่นเต้นหน่อยเฮ้อะ
อันงง
เฮ้ย
อันนอนสักกระตื่น
เดี๋ยวซื้อเอาอุตส่าห์เนี่ยแอบไปให้เนี่ยโอ้โห อุตส่าห์ขับรถไปถึงเมืองสกลนะไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โห
ว้า
เข้าใจ
ว
น่ารัก
ไหม
น่ารักมากเลยอ่ะ
แวะไปทั่วอาทิตย์เลยวันเนี้ย
ให้เมียเลยไหมให้เมียเลยไหม
ขอบคุณครับป้านัทยัง
ดีแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับกันเร็ว
ดีนะมาที่ไม่ไปด้วยเนี่ย
ขอบคุณครับกัน เออคนจริงเลยขอบคุณครับกันเร็วขอบคุณครับอายอายขอบคุณครับ ไม่กินนิ้วลูกไม่กินนิ้ว
เอ้ยมันจะการงนนิวงงงงง
งง งงเพราะมันนอนบ่าย 3:30
ฮะ ฮะ
แล้วก็ตื่นเนี่ย
บอกให้มันนอนเดี๋ยวไปให้มันนอนนอนดื่มมันไม่ตื่น
อืม
อ่ะ
อย่าดื้อเด้อ
ครับแมวไม่กัดนะ
อย่าดื้อเด้อ
ไม่
ตั้งใจเรียน
อย่าดื้อเด้อพูดกันรู้เรื่องเด้อวันนี้เด้อ
ไม่กัดรู้เรื่องว้าวหัวใจซองแดงอ่ะ
ดีนะไม่เอาซองขาวมาให้ลุงเพชรอะ
อ๋อไม่เอาซองขาวเข้าป่า
ซองขาวมีผ้าป่ากับ
แล้วเดี๋ยว
เชิญออก
เจ้าสองคนให้อะไรลูก
ฮะ
ให้อะไรลูก
ให้ความรักไงพี่นัท
แง่
โอ้ยให้ความรักว่ะ
แล้วจะให้ก็ได้ลูกนะให้ทุกวัน
โอ้ยกินข้าวต้มวันนี้กินข้าวต้มกลางวันยัง
โอ้ย
โอ้ซักผ้าซักผ้าพี่
เอ้ยค่อยก็ซักผ้า
<coughs> แล้วก็ไปดูหมั่นโถให้พี่ไง
โอ้ยค่อยก็ลืมโทรบอกเจ้ามีผ้าอยู่ในถังอีก
เอาเหรอ
ลืมบอกว่าอะไรให้ตากให้ใช่ไหมโอ้ย
เอาทำไมไม่บอก
ลืม
พี่นัทผอมลงจริงนะเนี่ย
โอ้ย นะ
ผอมลงจริงนะเนี่ย
ตัวผอมดอกเท่าเดิม
สวยสวย
เอาผมบอกว่าลด5 โลไงก็ผอมจริงๆอ่ะเสื้อตัวนี้ไม่ฟิตเลย
ลด 5 โล รวมแล้ว
อ่ะคลิปนี้ขอสัก8 นาทีเนาะนะครับ
Happy birthday
เอ๊ะ
Day to you
เอ๊
Happy
Happy
ะอาย
birthday to you
birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ ยอายเด้อเด้อ
อายจะไหนอาย
คลิปนี้แค่นี้นะคะสิเนาะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะช่วยอวยพรมุตาด้วยเด้อ
ค่ะ บ๊ายบายครับ ค่ะ
โอ้ย
อาย
อีหยังล่ะจ๊ะ อีหยังล่ะสู
ที่เป็นทรงผมเนี่ย
ไปเดี๋ยวซื้อแล้วกันไปบ้านค่อยบ่ล่ะ
ไปไปไปพี่นัทเดี๋ยวอาบน้ำให้น้องแล้วค่อยไป
ไปไปไป เดี๋ยวดูก่อนฝั่งนู้นมีอะไรกิน
ครับ
โอ้เมื่อที่หายพี่เพชรพาไปถึงหนองหาน
ไป
ไปทำอะไรกันอ่ะ
ไปถึงหนองหาน
ไปเอา
ไปไล่มะเขือเทศ
ไปไล่มะเขือเทศ
ดูอยู่
ไปเดินหนองหานอะไรวะแต่มันอยู่ในเมืองสกลนั่นแหละ
อ๋อ
เขาพาไป
ไอ้ด้านหลังโรงพยาบาล
เออ
ใช่ไหม
เขาพาไปดูเนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยหัวของหนองหานหางของหนองหานเนี่ยอยู่บ้านเขาเขาบอก
พี่เพชรบอก
เออ
อ๋ออันนี้คือหัวไอ้ตรงที่สกลนี้คือหัวแต่ว่าถ้าหางนี้อยู่อุดร
เออ อยู่อุดร
อ๋อ
กว้างใหญ่ไพศาลขนาดนั้นเลยวะเนี่ย
เอาก็พี่เคยดูข่าวไหมที่ว่าเขาว่ามีพญานาคเนาะนะครับ ขึ้นที่หนองหาน
มันเป็นตำนาน
มันเป็นตำนานด้วยนะ
เขาบอกว่าหัวอยู่นี่
ขนลุกพี่นัท
หางอยู่บ้านค่อยก็ขนทิ้งรถเขาพาไปดูค่อยก็พาไปกับเขาไปกับใครรู้ไหม
ไปกับใคร
คุณสิริ
ใช่ไหมอ๋ออ๋อในรถในรถ โอเค เข้าใจแล้ว
คุณสิริพาไปถูกไหม
ถูกเฮ้ยเกือบ
แต่ว่าสิริเขาจะพาไปทางลัดอย่างเดียวเลยนะพี่นัท
โอ้
ของผมอะเมื่อก่อนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพาค่อยไปไหนรู้ป่ะ
ไปไหน
เข้าท้องนา
นั่นแหละเขาพาไปทางลัดไงพี่
มึงจะพากูมาเพื่อต้องถามชาวบ้าน
ก็ safe เนาะ
บอบอบอ
ยิ่งใกล้ยิ่งไปเนาะ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนทางเนี้ยมันไปได้ แต่พอน้ำในหนองหานมันเข้ามาก็ไปไม่ได้ ก็อย่าไปโทษมัน เออมันพาไปถูกแล้ว <laughs> โอเคเนี่ยแหละถือข้าว
โอเคพี่ เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปอาบน้ำให้น้อง แต่งตัวให้น้องแล้วตามไป
ครับเราตามไปนะ
ไปแล้วนะครับผมปนัด
ตุ๊กตาเอาชมพู่ชมพู่น้องตาไปคลิปเลยว้าวโอเคให้ซองแดงมา200
พี่นัทก็ไปซื้อกับข้าวเนาะนะครับ เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวให้น้องก่อนนะครับค่อยไปที่บ้านปนัดเนาะนะครับ วันนี้นะครับ ไปเป่าเค้กที่บ้านเพชรแก้วเก้านะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดสวัสดีครับ